เชื่อไหมครับว่าห้องเรียนแบบที่เราเคยเรียนกันมาเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นอดีตไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั่วประเทศไทยกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ในแวดวงการศึกษา และนี่คือเรื่องราวที่จะพาเราไปดูอนาคตของการศึกษาดิจิทัลของไทยกันครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ห้องเรียนที่ไม่มีกระดานดำ ไม่มีหนังสือเรียนเป็นตั้งๆ แต่มีแค่อุปกรณ์ดิจิทัลที่เชื่อมต่อนักเรียนทุกคนเข้ากับโลกของความรู้ได้แบบไร้ขีดจำกัด อนาคตที่ว่าเนี่ยอาจจะใกล้กว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในบ้านเราที่วงการการศึกษากำลังจะก้าวกระโดดครั้งสำคัญจริง ๆ ครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ย โอ้โห มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ นะครับ แต่เป็นแผนระดับชาติเลยทีเดียว เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลแห่งชาติ ซึ่งมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก คือการสร้างวิสัยทัศน์การเรียนรู้แบบใหม่เอี่ยมกับคนทั้งประเทศเลย เอาละครับ หัวใจหลักของแผนนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่า เอ็น ดี แอล พี หรือ National Digital Learning Platform ครับ นี่คือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ดิจิทัลแห่งชาติของไทยเรานี่เอง ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ คิดง่ายๆเลยก็คือ มันเหมือนเป็นกระดูกสันหลัง เป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลสำหรับยุคใหม่ของการศึกษาไทยเลยครับ แล้วเป้าหมายหลักของ เอ็น ดี แอล พี มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะคะ ลองนึกภาพตามดู เด็กนักเรียนที่เชียงใหม่ กับเพื่อนอีกคนที่อยู่ยะลาเนี่ย สามารถเข้าถึงสื่อการสอนเจ๋งๆ ชุดเดียวกันได้เลย พร้อมๆ กันเลย นี่แหละครับ คือการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่มันเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศ โอกาสทางการศึกษาต้องเท่าเทียมกัน ผ่านแพลตฟอร์มกลางตัวนี้ โอเค วิสัยทัศน์นี่ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า แล้วไอ้เจ้าแพลตฟอร์มที่ว่าเนี่ย มันจะไปอยู่ในมือของน้องๆนักเรียนได้ยังไง เราจะเปลี่ยนไอเดียที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ให้กลายเป็นของที่ใช้ได้จริง ๆ ในห้องเรียนได้ยังไงล่ะ และนี่เลยครับคือคำตอบ อุปกรณ์ที่ถูกเลือกให้นำวิสัยทัศน์นี้มาทำให้เป็นจริงก็คือ Lenovo Chromebook ห้าร้อยอี Gen สี่ S ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่โน้ตบุ๊กธรรมดานะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้โดยเฉพาะเลย ทนทานมาก ใช้งานก็ง่ายสุดๆ แล้วก็เชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ได้แบบไม่มีสะดุด แล้วจุดที่มันเจ๋งที่สุดเลยก็คือว่าทั้งสองอย่างนี้มันไม่ได้ทำงานแยกกันนะครับ ตัวแพลตฟอร์ม เอ็น ดี แอล พี กับ Chromebooks เนี่ย มันเหมือนกับเป็นสมองกับร่างกายเลยครับ คือมันถูกออกแบบมาให้ทำงานคู่กันประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้ได้โซลูชันการเรียนรู้ที่ดีที่สุดออกมา ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ความสัมพันธ์ของสองอย่างนี้มันเหมือนเป็นการคูณพลังกันเลย ตัว เอ็น ดี แอล พี เนี่ยก็คือคลังสมองขนาดยักษ์เลย ที่รวบรวมความรู้ทุกอย่างไว้บนคลาวด์ส่วนเจ้า Chromebook เนี่ยแหละครับ คือประตูที่จะเปิดให้นักเรียนทุกคนเดินเข้าไปในคลังสมองนั้นได้ เห็นไหมครับว่ามันขาดกันไม่ได้เลยจริง ๆ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันมีขั้นตอนของมันอยู่นะครับ เริ่มจากสเต็ปแรกเลยคือการวางวิสัยทัศน์ สร้างแพลตฟอร์มกลางระดับชาติขึ้นมาก่อน พอมีวิสัยทัศน์แล้ว สเต็ปที่ สอง ก็ตามมาเลยครับ คือการส่งมอบเครื่องมือที่ใช้ที่สุดให้กับผู้เรียน และทั้งหมดนี้มันก็จะนำไปสู่สเต็ปสุดท้ายครับ คือผลลัพธ์ที่เราจะได้เห็นยุคใหม่ของการศึกษาดิจิทัลในประเทศไทยนั่นเอง เอาล่ะครับ พอจะเห็นภาพใหญ่กันแล้วใช่ไหมฮะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงกับคนที่อยู่ในวงการศึกษาจริง ๆ ยังไง ทั้งตัวนักเรียนเอง แล้วก็คุณครูด้วย จริง ๆ แล้วหัวใจของโปรเจกต์ทั้งหมดนี้เลยนะคะ สรุปได้ง่าย ๆ ในประโยคเดียวเลยก็คือ แพลตฟอร์มระดับชาติกับเครื่องมือในห้องเรียนเนี่ยต้องทำงานร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อพลิกโฉมการศึกษา นี่แหละครับ คือเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลย และทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า การผสมผสานกันระหว่างวิสัยทัศน์กับเทคโนโลยีครั้งนี้ มันจะเป็นกุญแจดอกสำคัญจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพของนักเรียนไทย ซึ่งเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยครับ